สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอน ทุกคนนะครับใช้ Quizizz นะครับ เป็นแอปพลิเคชันในการ สร้าง สไลด์ นะครับสำหรับการเรียนการสอน ก่อนอื่นนะครับเราก็พิมพ์ www.quizizz.com นะครับเข้าไปใน Google จากนั้นก็เลือกนี่นะครับอันแรก เข้าไป ก็จะเจอกับหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ล็อกอินมันเข้าไป โอเค เวลาล็อกอินมันก็จะถามนะครับว่าเราจะใช้อีเมลเป็นของฝั่ง Google หรือเป็นของฝั่ง Microsoft นะครับ อย่างของผมก็จะเป็น ทาง Google นะครับ ก็จะเอาเมลนี้เข้าไป โอเค เข้ามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กระดานทั่วไปในการสร้าง ของผมก็ สร้างมาแล้วหลายตัวนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการสร้างข้อคำถามสำหรับเล่นเกม แต่วันนี้เราจะมาสร้าง Quizizz อีกแบบหนึ่งครับ เป็นแบบ ที่จะสามารถสอนไปด้วย แล้วก็เล่นเกมไปด้วยได้เลยนะครับ แล้วก็ไป Create ครับ คลิกที่ Create จากนั้นนะครับเราก็จะเลือกครับว่าเป็นแบบ สร้างแบบทดสอบนะครับ หรือว่าเป็นแบบ lesson ก็คือ ถ้าเป็นสไลด์ในการเรียนรู้นะครับ อาจจะแทรกสไลด์แทรก พวกวิดีโอไปด้วยก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาตั้งชื่อ นะครับ อย่างผมจะสอนเรื่องการเคลื่อนที่ ของดาวเคราะห์ นะครับ ก็จะเป็นวิชาในแนวดาราศาสตร์นะครับ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับฟิสิกส์ เกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์นะครับ แล้วก็ติ๊กไปที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เราจะสอน กด next เสร็จแล้วก็เจอหน้าต่างนี้ครับ โอเค เราก็จะสามารถเปลี่ยนรูปตรงนี้ได้ด้วยนะครับ ก็มากด เจอหน้าแรก สไลด์แรกก็จะ อันนี้คือหน้าตาของสไลด์แรกนะครับ เป็น intro สไลด์ที่ทุกคนจะเห็น เมื่อเข้ามานะครับผมจะสร้างปรับอันนี้ใหม่ ก็จะใช้ชื่อนี้ใช้ฟอนต์แบบไหน เราก็สามารถเลือกได้หมดเลยตรงนี้นะครับ หรือเราอยากจะเอารูปอื่นก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนได้ หรือว่าถ้าเรามีรูปอยู่แล้วนะครับ เราก็คลิกอัปโหลด Image ด้านล่างนี้ครับ แล้วก็ไปหารูปมา อย่างเช่นผมก็ จะหารูปที่โหลดเก็บไว้แล้วนะครับ เอามาใส่ รูปไหนดี รูปนี้ ก็รอสักครู่หนึ่งครับ รออัปโหลด เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วเห็นไหมฮะ โอเค จากนั้นเราจะทำการ add สไลด์หรือสร้างสไลด์นะครับ จะสร้างในนี้เลยก็ได้ หรือว่าเราจะไปทำใน PowerPoint แล้วก็เอามาใส่นี่ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ PowerPoint กันก่อน อย่างผมมี PowerPoint ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ สร้างไว้แล้วเรียบร้อย มีอยู่ด้วยกัน 6 สไลด์นะครับ วิธีการก็คือเราก็จะเซฟ PowerPoint ของเราตัวนี้นะครับ เป็นไฟล์ PDF ครับ เป็นไฟล์ PDF ก็ส่งไป รอสักครู่หนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้ว พอเซฟเป็น PDF เสร็จแล้วนะครับ ก็กลับมาที่ Quiz ของเรา นี่ครับ คลิก Add Slide ครับ คลิกถ้า Add Slide ก็คือเราจะสร้างสไลด์ใหม่ หรือจะสร้างเป็น Interactive Question ก็ได้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะพาทำทีนี้เรามี PDF อยู่แล้วที่เราเซฟมาจาก PowerPoint เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราก็มาคลิก All Import Slide แล้วก็คลิกที่ PDF ครับ งั้นเราก็ไปอัปโหลดมา เมื่อกี้เราเซฟไว้ที่ไหนนะครับ เราเซฟไว้ที่ดาราศาสตร์เพิ่มเติม ถ้าไวไปกดหยุดนะครับ แล้วก็ลองทำตามดูได้เลย อันนี้ก็จะเป็น PDF ที่ผมสร้างไว้ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาเป็น 6 สไลด์ที่เราสร้างไว้พอดีเลย แล้วก็ Import ครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ปึ๊บ มาแล้ว สไลด์ทั้งหมดที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ก็จะขึ้นมานี่แหละครับ ปึ๊บปึ๊บ อันนี้จะเป็น intro slide อันแรกนะครับ ว่าจะสอนเรื่องอะไร อันนี้จะเป็นสไลด์แรกที่เราสร้างไว้นะครับ ทีนี้ต่อไปถ้าเราอยากสร้าง Interactive ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมนะครับ คือเป็นการสร้าง PowerPoint ให้นักเรียนสามารถโต้ตอบกับเราได้นะครับ ไม่ใช่ว่าฟังเราเฉยๆนะครับ ก็จะเป็นการเรียกความสนใจในการเรียนของเด็กให้กับเรานะครับ ก็เช่น สมมติว่าเราอยู่สไลด์นี้แล้ว เราอยากจะขึ้นด้วยคำถามหรือขึ้นด้วยเกมกับนักเรียนนะครับ แล้วก็คลิกที่ Add Slide นะครับ จากนั้นเราก็มาดูตรง Interactive Question ครับ เราจะเอาแบบไหนเป็น Multiple Choice Checkbox นะครับ หรือจะเป็น Poll ก็อย่างนี้ก็ได้นะครับ สมมติว่าผมอยากได้เป็น Poll แล้วก็มาสร้างคำถามครับ เราจะถามว่าอะไรอะนะครับ เราจะถามว่าอะไร นักเรียน คิด ว่า มนุษย์ ต่างดาว จริงหรือไม่ นะครับ ก็จะเป็นโพลให้นักสร้างโพลแบบขำๆก่อนเรียนก็ได้ครับจะเป็นคำถามสนุกสนานไม่ต้องเก็บคะแนนซีเรียสมากมายนะครับแต่ก็ให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมได้ เช่นอันนี้ผมสร้างคำถามว่านักเรียนคิดว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริงหรือไม่ ก็จะ สรุปความเห็นครับมีจริง กับไม่มีจริง เสร็จแล้วนะครับก็จะให้เวลาเท่าไหร่นะครับ30 วิ ไหม นะครับ หรือจะแค่ คำถามนี้ก็ใช้แค่10 วิก็น่าจะเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คลิกไป โอเค นะครับ เรียบร้อย สไลด์ที่2ก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ นะครับ ต่อมา เวลาเราสอนเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้านี้ให้เราถูกไหม ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ปรากฏของดาวเคราะห์สอนสไลด์นี้เสร็จนะครับเราอยากจะถามนักเรียนว่า เรียนสไลด์นี้แล้วได้ความรู้อะไรไปบ้าง นะครับแล้วก็ add slide นะครับ คำถามของเราอาจจะเป็นแบบ คำถามปลายเปิดก็ได้หรือจะเป็นแบบ multiple choice ให้เลือกก็ได้ เดี๋ยวเราลองทำเป็นแบบ multiple choice ก็ได้ นะครับพิมพ์คำถามไป นะครับ มนุษย์ ศึกษา องค์ประกอบสมมุตินะครับสมมุติองค์ประกอบ ของ ดาว เคราะห์ ได้อย่างไร นะครับ แล้วก็มาตั้งช้อยครับ ศึกษา จาก อะไรดีกล้องโทรทัศน์ หรือจะเป็นศึกษา จากสเปก ตั้ม ของแสง สมมติว่าเอามีแค่2 choice นะครับ สมมุติไปก่อน เนาะ นะครับเราก็ตั้งเวลาให้ทำสักอันนี้ยากหน่อยก็ 20 นาที เราสามารถทำได้เยอะอีกนะครับ ตัวเลือกอาจจะมากกว่า 2 เป็น 3 เป็น 4 ก็ได้ นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาสไลด์ต่อไป แล้วก็เฉลย อย่าลืมเฉลยให้ด้วยนะครับว่าข้อไหนถูกอันนี้ก็เฉลย เรียบร้อย แล้วก็มาสไลด์ต่อไป มันจะเซฟให้อัตโนมัตินะครับ ก็สอนต่อเรื่องนี้ เสร็จจากสไลด์นี้แล้วเราก็สามารถ add สไลด์และสร้างคำถามต่อได้ เพื่อที่จะให้นักเรียนได้สนใจสไลด์นี้นะครับ เขาจะรู้แล้วว่าเฮ้ย มันจะมีคำถามหลังจากเรียนจบแต่ละสไลด์นะ เขาจะต้องตั้งใจเรียนนะตั้งใจฟังแหละ นะครับ เวลาเสร็จเล่นนะครับ เราทำเสร็จแล้ว สมมติว่าทำเสร็จแล้ว นะครับ ตัวนี้ นะครับเราก็จะมาตั้งเนี่ยฮะ ตั้งค่าอะไรให้เรียบร้อยตรงนี้ ดูซิว่า ตั้งภาษาครับ อย่างเราก็เป็นอังกฤษเนาะ ไม่มีภาษาไทย นะครับ นักเรียนเกรดไหนมานะครับ จะตั้งไว้ตั้งแต่ เป็นของม.ปลายใช่ไหมครับ เราจะตั้งไว้สักใครก็เล่นได้7ด้วย8 8ถึง 12 เลย โอเค ก็ตั้งเป็น ใครๆมาเล่นได้นะครับ กด ปุ๊บ ก็จะมาแบบนี้นะครับ มาแล้ว นี่คือสไลด์ทั้งหมดของเรานะครับ เวลาเชิญนักเรียนมาเล่นนะครับ อาจจะตั้งเป็นแบบ เล่นแบบ ไลฟ์สดพร้อมกันในห้อง หรือว่าจะตั้งเป็นแบบ assign นะครับ เป็น homework เป็นการบ้านให้นักเรียนทำเมื่อเรียนบทเรียนต่างๆเสร็จแล้วก็ได้ นะครับ ลองมาดูซิเล่นยังไงเวลาเล่น จะเป็นอย่างนี้นะครับ พอนักเรียนเข้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็กดถ้าเรา ตั้งเล่นแบบ ไลฟ์สดพร้อมกันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รอให้นักเรียนเข้าก่อนแล้วก็กด start นะครับ รูปแบบการนำเสนอแบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นหน้าแรกมาให้เราก่อน มีเพลงด้วย นะครับ แบบนี้ จากนั้นครับสไลด์ต่อไปก็จะเป็นการเกริ่น นะครับ เป็นการเกริ่น ในเรื่องของเรา อันนี้ จะเป็นสไลด์ที่ให้นักเรียนได้กด ถามสำรวจครับว่ามีจริงไม่มีจริงนักเรียนก็จะกดครับมีจริงโอเคอะไรอย่างนี้ บันทึกคำตอบ มันก็ไปที่สไลด์ต่อไป เราก็สอนสไลด์นี้นะครับ เราก็สอนสไลด์นี้ สอนเสร็จกดสไลด์ต่อไป เด็กก็จะเห็นคำถามตรงนี้ขึ้นมา เขาจะต้องตอบแล้วครับ ในเวลาที่กำหนดสเปกตรัมของแสงปุ๊บตอบถูกได้คะแนนไปนะครับ แล้วก็สอนสไลด์ต่อไป สอนสไลด์นี้เสร็จเราอาจจะสร้างข้อคำถามเพิ่มนะครับอย่างนี้ก็ไปยันจบเลย เราสามารถ add คำถามหลังจากสอนจบทุกสไลด์ได้แล้ว ได้เลยนะครับ ได้เลย จะทำให้มีเพลงหรือไม่มีเพลงก็ได้นะครับ ก็เป็นการสอนในการสร้างสไลด์สำหรับการสอนนะครับ ในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับใน Quizizz นะครับมันสามารถทำอะไรได้มากกว่าการเป็นแอปพลิเคชันที่จะเอามาสร้างแต่เกมที่เป็นคำถามตอบอย่างนี้นะครับ มันจะสามารถสร้างสไลด์สำหรับการเรียนได้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะสอนเรื่องอะไรเกี่ยวกับ Quizizz อีก เดี๋ยวค่อยติดตามการรับชมกันครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ